เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน อนุโมทนาสาธุกับคุณโยมปุญญวัฒน์นำปูนเกลา ซึ่งเป็นปูนกำลังสูงมาให้เรา เกลาบริเวณแท่น พระหยกมรกต นี่คือปูนเกลาหนึ่งศูนย์หนึ่งแลงโก้ ที่คุณโยมปุญญวัฒน์นำขึ้นมาในวันนี้นะ อันนี้กำลังเกลาอยู่บริเวณนี้ เพื่อจะให้แท่นฐานของพระหยกมรกตแข็งแรง ส่วนแท่นฐานทันตธาตุแล้วก็รูปเหมือนองค์หลวงตา ก็ได้เทปูนล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือหน้างาน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ขอบคุณหลายๆท่านเข้ามากราบสาธุอนุโมทนา ใจบุญกันมากเลยนะ ใจบุญใจดี คนใจบุญใจดี ก็จะเป็นหมู่คนดี ถ้าไม่ใช่หมู่คนดีอะไรดีๆเขาก็ไม่ยินดีด้วยหรอกนะ ให้ดีให้ตายเขาก็ไม่ยินดีด้วย อันนี้ที่หน้างานมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ที่มีพระพุทธเจ้าหินทรายเขียวน้ำหนักเก้าร้อยตันประดิษฐาน ตอนนี้ก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้น ตามภาพเลยนะ ครูบาเจืออยู่บริเวณนี้นะ นี่ก็วิศวกรเอกรินแม่ชีรตินนะ ไปดูด้านนอกโน้นมีอะไรหรือเปล่านะ ก็เป็นหน้างานของเราในบริเวณนี้ โอ้ต้องลอดนั่งร้านออกไป ข้ามธรณีประตูออกมานะ เบี่ยงตัวออกมานะ มีอะไรหรือเปล่าด้านนอกนี้ หรือว่าเขาเลิกกันแล้วหรือว่ายังทำงานอยู่นะ ด้านนี้ทิศอากะโชโตหรือว่าทิศชัยพล กำลังแต่งปูนอยู่ด้านนี้นะ สาธุกับบางคนบอกว่ายังไม่เคยมากราบ พระอาจารย์เลยครับกับผมอยู่สีคิ้วสาธุอนุโมทนากับครูใจบุญจากสีคิ้ว ยินดีในบุญกุศลที่ได้ทำดี นี่คือหน้างานที่ ทิศอากะโชโตนะทำงาน อยู่บริเวณนี้นะ บริเวณที่เป็นกรอบนี้เรายังไม่ต้องพ่นก็ได้นะ หรือจะพ่นไว้ก็แล้วแต่ นะ อันนี้ก็ไล่งานมาเพราะว่า ทิศบวชสามเดือน กว่าๆแล้วสามเดือนสี่เดือนแล้วก็ศึกจะต้องไปสู้ทางโลกต่อก็จะทำงานให้กับพระอาจารย์ก่อนนะ ก็มีความหมั่นขยันไล่ลงมาแล้ว ก็พวกทิศทิศทั้งหลายก็ เป็นอนุสรณ์พระนวกะ ก็อยากจะทำตรงนี้สำเร็จนะเราก็ไล่มาถึงฝั่งนี้แล้ว เรียกว่าฝั่งฝัน <laughs> ฝั่งฝันเลยก็ว่าได้นะ ใกล้จะรอบองค์ องค์มหาวิหารพุทธปรินิพพานแล้วนะ ด้านนี้ก็เห็นความดีของทิศแล้วก็หลวงพ่อชุ่มบุญนะ แล้วก็ทิศขวัญ บริเวณนี้เราก็ฉาบเสาฉาบอะไรกันไป เยอะๆแล้วล่ะนะ เราเดี๋ยวไปดูด้านหน้าๆกัน ซึ่งเรามีงานต้องทำกันพอควร มีงาน มหาวิหารนะ เรามีงานตรงโน้นตรงนี้นะ อันนี้แท่นฐาน เราเห็นแท่นฐานที่เป็นหินเนปไพนะ ฐานนี่หินเนปไพเลยนะ หินเนปไพเนี่ยเนปไพเนี่ยเป็นยังไงไปดูเองใน Google นะ อันนี้คือหน้างานที่รังสรรค์กัน ด้วยคนวัดวัดนะ คนบ้านๆก็ปลูกข้าวปลูกผักปลูกมัน ทำไร่ทำนาทำสวนข้าราชการพ่อค้าประชาชน อ่านั่นงานบ้านๆอันนี้งานวัดวัด โบสถ์วิหาร <laughs> ก็เราต้องมีงานใช่ไหม อันนี้การวาดของช่างแสนก็ กำลังไล่ให้ละเอียดเลย โดยลายเส้น ด้วยมือและสติอย่างดีนะ ส่วนงานด้านนี้ขัดหน้าต่างกันไม่หยุดไม่หย่อนไม่ชีสันตกายา ก็ขัดหน้าต่างกัน เต็มที่เลยนะ เอาให้เกลี้ยงเกลา ส่วนบนบนโน้นครูบาโต อยู่ด้านบนบนโน้นนะ ครูบาโตกำลังทำกรอบอยู่ด้านบนโน้น เดี่ยวๆเลยครูบาโตนะ เป็นศิลปินเดี่ยวไปละตอนนี้ เรามีบุญบอกไปยังทุกท่านที่จะร่วมบุญกันหลายอย่าง คุณโยมบุญยวัฒน์ก็มาดูเรื่องหน้าต่างที่ มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ งานหน้าต่างก็อาศัยคุณโยมบุญยวัฒน์เกี่ยวกับเรื่องขัดเรื่องสี แม่ชีขัดนะคุณโยมบุญยวัฒน์ก็ต้องคอยดูว่า โอหรือยังนะ โอแล้วก็จะได้ ลงกันอย่างไม้นะ ก็ต้องขัดกันเยอะทีเดียวนะ ต้องข้ามธรณีประตูมานี่ อันนี้ก็จะเห็น ขัดไปบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่สำเร็จแต่ว่า ถือว่าขัดแล้วนะ อนุโมทนาสาธุกับ หลายๆท่านที่ถวายแรงถวายงาน มาด้านนอกๆนี้ก็จะเห็นงานอยู่ด้านนอกๆนี้นะ ปูนที่ปั่นกัน ทำงานกัน เอาละหลายจุดที่เราทำงานกันก็ยัง ทำงานกันตามกำลังนะของช่างแดง ช่างแดงก็ปั้นอยู่ฝั่งโน้นนะ วันนี้เรามี เทวดาที่ต้องใช้เทพนมที่ต้องใช้นะ ต้องใช้ตัวนี้นะ ตัวเล็กนี่ก็ต้องใช้ ตัวโตก็ต้องใช้นะ แล้วก็ กรอบนี้ก็ต้องใช้ที่เป็นกรอบ อันนี้ก็ต้องใช้นะ ร่วมบุญกันเข้ามาได้นะ ร่วมบุญกันเข้ามาได้นะ อันนี้ร่วมบุญเข้ามานี่ ที่เราต้องใช้นี่กันเยอะพอควรตัวนี้นะ หนึ่งพัน บาทอันนี้ น่าจะเป็น เท่าไหร่เราเดี๋ยวต้องดูนะ ต้องดูแล้วร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะ มีพันมีพันห้านะ ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะที่จะได้ทำเทพนม ที่จะติดที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ส่วน ช่อฟ้าเราครบจำนวนแล้ว เราเหลือแต่เทพนมนี่ แล้วก็กรอบนี่นะ เทพนมนี่แล้วก็กรอบนี่นะ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ร่วมบุญกันได้นะเป็นเจ้าภาพกันได้เลยนะ อนุโมทนาบุญกันเลยนะ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ ต่อชุดต่อชุดนะจะใช้กี่ชุดเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ ร่วมบุญกันอนุโมทนาบุญกัน เป็นบุญเป็นกุศลกัน หลายๆท่าน อันนี้น่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ก็เหมือนกันมีกรอบด้วยนะ ส่วนนี้น่าจะ หนึ่งพัน บาทนะ เป็นสิ่งที่จะต้องติดที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ให้ดูดีแล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็ต้องใช้เยอะเหมือนกันนะเป็น เท่าไหร่คิดดูหน้าต่างช่องหนึ่งก็ติด ตั้งสี่ห้าหกนะ พอสี่ห้าหกแล้วนะช่องหน้าต่างเราเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะคำนวณดู แต่ก็ร่วมบุญมาได้ว่านี่คือเนี่ยเป็นเจ้าภาพนี้ อันนี้ หนึ่งพัน บาทเป็นเจ้าภาพนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นเจ้าภาพนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะต้องใช้ติดแน่นอนที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็บอกไปนะ ทุกท่านทุกคนก็พอทำได้นะไม่มากไม่น้อยก็ร่วมบุญ สิบยี่สิบ ก็ร่วมบุญกันได้ร้อยสองร้อยร่วมได้ ทำได้หมดละกัตมาพระมาตินาถนะ ร่วมสร้างด้วยกันเนาะ อนุโมทนาบุญไปด้วยกัน แปดบาทเก้าบาทบางคนก็โอนมาร่วมด้วยอาตมาก็ดีใจ ดีใจที่มีคนร่วมบุญน้อยๆนั่นแหละนะ ดีใจเหมือนกับ ว่าทุกคนได้ร่วมบุญกัน ได้บอกบุญกันถ้าไม่บอกนี่ก็ไม่บางคนก็ไม่กล้าเอ้ยกรรมกับวัดมันต้องทำเท่านั้นเท่านี้เท่านั้น ต้องเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้อะไร เป็นกฐินเป็นเจ้าภาพต้องเท่านั้นเท่านี้ไม่หรอกร่วมบุญกัน ได้ร่วมสรรสร้างกับอาตมาพระมหาธินาถได้ ก็สาธุอนุโมทนากับทุกท่าน เป็นอย่างยิ่งทีเดียวก็ร่วมบุญกันเข้ามา เทพนมชุดเล็ก หนึ่งพัน บาท เทพนมชุดใหญ่แล้วก็มีกรอบด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ร่วมบุญมาใช้อย่างละก็ประมาณสัก ประมาณ ประมาณอย่างละเกือบ เกือบร้อยนะ เกือบร้อยชุดนะเกือบร้อยร้อยอันนะ ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันเข้ามา ด้านนี้มีแม่ชีวิริยธราแล้วก็ช่างแดง ปั้นแต่งแล้วก็ทำงานด้านนี้ ปั้นคาที่เลยนะ ด้านโน้นก็มีแม่สานิตศักดา เชิดใจทน แล้วก็รัศมีประดับวงนะ อันนี้ช่างแดงขึ้นด้านนี้แล้วนะปั้นด้วยมือเลย ตั้งไปบ้างแล้วนะ และขาดอีกประมาณสัก อ่าประมาณสัก อ่าสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดชิ้นนะ ที่เห็นเล็กๆที่โผล่มานั้นนะ ขาดยี่สิบเอ็ดชิ้นแต่ก็มี คนนั้นคนนี้บริจาคกันเข้ามามีคุณกนกพรลูกธรรมลีลาเข้ามา ตัวช่อฟ้านี้จะพอแล้วเหลือแต่เทพนม มาเชื่อเทพนมกันหน่อย หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะใช้เป็นร้อยๆชุดเลย ก็มาร่วมมือร่วมกุศลกันช่างแดงกำลังคำนวณอยู่นะก็ประมาณอย่างนั้นเลยแหละนะเป็นร้อยๆขึ้นนะ ก็มาร่วมกันจะได้ติดตั้งไปเลยแล้วก็จะได้เคลียร์ ปูนเคลียร์อะไรกันลงมาเลยให้สำเร็จ เรียบร้อยก็จะได้ หรือนั่งร้านอะไรกันลงมาก็จะได้ติดตั้งกันให้ ให้ให้สวยงามนะ อันนี้ก็เป็นมหาวิหารพุทธปรินิพพานที่นี่ ที่วัดป่าภูผาสูง ที่เราร่วมสร้างร่วมทำกัน ร่วมสรรสร้างคุณงามความดีกัน อันนี้ก็มหาวิหารก็อยู่ใกล้ๆพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา สร้างวาสนาบารมีสรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน อันนี้คือสิ่งที่ดีๆที่ เราจะได้เห็นที่นี่นะที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน เป็นความงามและก็ความ ดีงามมากอย่างหลายประการที่นี่ ออกเกี่ยวกับงานศิลปะ ไปด้วยแล้วก็ ร่วมบุญบารมีกันไปด้วยนะ นี่คือสิ่งที่อาตมานำมาบอกกล่าว คุณหลายหลายๆท่านเข้ามาอนุโมทนาบุญคุณโยม คุณโยมชัยก็เข้ามานะสาธุนะ แล้วก็อภิชาโต ชื่อชื่อเหมือนพระเลยนะก็ หลายๆท่านเข้ามาอิสระชนเข้ามา น้อม กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยกัน น้อมคารวะ พุทธบารมี ของพระพุทธเจ้าด้วยกัน อันนี้คือหน้างานที่แต่ทำงานกันณจุดนี้ ซึ่งไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยที่เราทำงานแบบนี้ ที่จะสำเร็จนะ ก็เป็นงานที่ ละเอียดละออที่เราต้อง ทำงานช่วยกันนะณจุดนี้ตามภาพที่เห็นนี่ก็ทุกคนก็ ก็ช่วยกันนะตามภาพที่เห็นนี้ ก็สาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งบอกบุญไปแล้วนะวันนี้ ใครจะร่วมบุญหรือเป็นหนึ่งใน ชิ้นงานที่จะมีที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน แล้วก็ ร่วมบุญกันได้นะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านกับทุกคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลกัน นี่คืออัปเดตภาคบ่ายๆค่ำๆเย็นๆของวันนี้นะ พบค่ำแล้วนะพบค่ำแล้ว ตะวันก็อัสดงแล้ว <laughs> แต่เราก็ยังทำงานกันอยู่นะ หมูนะลำตะคองก็มานะ สาธุอนุโมทนาคุณโยมจิตราก็เข้ามา เป็นบุญเป็นกุศลกับมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้เป็นเทพ เทพวายโยเทพแห่งลม อยู่ในมหามหาสมัยสูตรนะอาโปจะ อาโปจะเดวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงสี่ตน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานมีที่มาที่ไปนะอธิบายได้ว่าทำไมถึงต้องทำ เพราะเหตุอันใดนะก็ถึงต้องทำ ส่วนด้านบนบนโน้นนะติดช่อฟ้าแล้ว แล้วก็ยังจะมีติดอีกทั้งหมดอีก ราวยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอัน <laughs> บางอันก็เป็นส่วนแห่งเครื่องประดับบางอันก็เป็นส่วนด้านบน ที่จะได้ติดตั้งก็อนุโมทนาบุญกันในส่วนนี้ วันนี้ก็ไปซื้อมาเพิ่มเติมแล้วแล้วก็สั่งเพิ่มเติมแล้วก็มีนะ อันไหนที่เรา ทำที่นี่ก็มีอันไหนที่เราเพิ่มเติมเข้ามาเป็นชิ้นงานก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ อนุโมทนาบุญกันได้นะตอนนี้มีเทพนม ที่จะต้องร่วมบุญร่วมกุศลกัน เป็นร้อยๆชุดเลยนะ พันแล้วก็พันห้าร่วมบุญมาเลยชุดใหญ่ก็พันห้าพูดอย่างนี้เทพนมชุดเล็กก็หนึ่งพัน ก็ร่วมบุญนี่ไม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 ่ได้เอาค่าติดตั้งนะก็ประมาณนี้ก็มีเหล็ก มีปูนมีการปั้นอะไรที่ต้องติดตั้ง ทีมติดตั้งก็เป็นทีมศิษย์สายแข็งนั่นแหละนะ คงต้องรวมตัวกันเข้ามาติดตั้ง ให้กับพระอาจารย์นะทีมพนรงค์ช่างวุฒิงอคงสมาน แล้วก็พวก ปริตเอี่ยมป้อพวกนี้นะ พวกอาราม เจริญสุข พวกต่างๆที่เชื่อมเป็นติดตั้งเป็นพวกพนมเทียน หลายๆคนที่จะสามารถเป็นช่าง ที่จะติดตั้งได้ก็มาถวายแรงถวายงานกัน คุณจิรากอบเกิดก็เข้ามาฟังอนุโมทนากับ ทุกท่านที่เข้ามาฟัง อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคน บางคนเป็นภาษาอังกฤษพระอาจารย์อ่านไม่ออกขออภัยด้วยนะ อ่านไม่ออกนะก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้คือหน้างานที่เราจะทำงานในวันนี้ด้านในมีการต่อไฟคุณโยมปัจจุบันกำลังต่อไฟด้านในที่ เรากำลังเกลาปูนฐานพระหยกมรกตในวันนี้ เอาให้แข็งแรงเอาให้ทนทาน เอาให้ดีๆนะคุณโยมปัจจุบันก็จะค้างวัดคืนสองคืนทีเดียวหลังจากไปทำภารกิจ ช่วยคุณโยมชมาวีแล้วก็มา ถวายแรงที่วัดนะ ขอบคุณไปยังโน่นเลยคุณโยมกนกพรปนิกร ดูเรื่องเมทัลชีตให้พระอาจารย์ที่จะทำที่บริเวณ บริเวณโรงน้ำมันขอบคุณคุณโยม กนกพรเป็นอย่างยิ่งนี่คือสิ่งที่ดีๆขอบคุณทีมโรงทาน หลายๆท่านที่ทำบุญลงทานมาที่ร่วมมากับทางวัดและก็ร่วมไปทางคุณโยมตุรัชดาวัน ก็เห็นว่ามีเหลือบางส่วนก็โอนขึ้นมาถวายวัด เรียบร้อยแล้วอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเรียกว่าทุกบาททุกตังค์เอาไปซื้อของทำโรงทานปานะและปรมัตเหลือก็โอนคืนวัดหมดทุกบาททุกตังค์เช่นเดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่ทุกคน เป็นบุญกุศลทั้งนั้นเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนได้ร่วม สร้างวาสนาบารมีสรรสร้างคุณงามความดีร่วมกับอาตมาพระมหาธินาคติโร สาธุครับทุกท่านหลายๆคน เข้ามา ร่วมบุญบารมีสรรสร้างคุณงามความดีกันนี่คืออัปเดตในวันนี้ วันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคค่ำๆที่มหาวิหารพุทธปริพานอยู่ด้านเยื้องๆพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง หรือพระธาตุจอมผาขอเจริญพร